เลยครับวันนี้ผมเจอจิ้งจกก่อนนะฮะเออ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาหนึ่งกับไอ้แก่โอนะครับ ได้อ้วนอีก
หนึ่งหนึ่งกับยูทูบเบอร์สองพัน sub
ฮะ
vs สองหมื่น
Spike planted.
อ่า เหลี่ยมดิ เหลี่ยมคนแก่ อยู่ไหนอ่ะ เอ้า อยู่ข้างบนชัวร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดผิด เอ้า
เอาไปกู้เหรอน้องอาจารย์
แอะ อาจารย์อาจารย์มาดิมาดิมาดิ อ้าววันแถบกันนั่นแหละ
We won because we were focused.
มันจะมีอะไรหลายเป็นตัวเออฟุกครับฟุก
Keep that.
อะไรครับเป็นเดียวครับ
เนี่ย
เอาร้องอะไรอ่ะน่ะ เฮ้ยตกใจ
อยู่นี่ชัวร์
We fight once again.
มันโก้เออทุกคน
ได้
เต็มกระบาลอ่ะ
ได้เหลี่ยมคนแก่เราเจอเหลี่ยมคนแก่เราเจอเหลี่ยมคนแก่แค่นั้นแหละ
ไม่ไหวก็ผมลงเองนะ ขอแล้วกันนะวันแถบมึงอ่ะ
ให้เอาไปเลยเอาไปเลย
เออปืนฟรีไหม
Do not fight.
อ่ะกูดีดขอโทษ
อ้าว เอาขอปืนคืนละกันเท่านั้นแหละขอปืนคืนละ
มันดูมันมันเหลี่ยมแบบว่ามันเล่นปืนกลอ่ะ
Once more into battle.
เอาได้เอาได้เอาวันแถบก็ได้ ครับวันแถบครับ
I'm not tired. Are you?
วันแถบละกันวันแถบละกันก็ไม่รู้ครับ
อ่ะไม่ไม่มัน แบบแบบแบบเรียนกูไม่
ได้ปืนกลก็ได้ครับปืนกลก็ได้ครับ
เออเล่นกันเล่นเป็น
มาดิก็มาดิ
ไม่
อะไรอ่ะรู้เลยอยู่ไหนอ่ะได้ยินเสียงด้วย
มึงก็มาหากูดิกูอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในใจ
วางแล้วตีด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 
ไม่เห็นวางเลยไม่เห็นวางเลย
วางเสร็จแล้ว มึงอยู่ไหนเร็วพี่ก๊อตยังเรียกอ่ะไม่ออกมาด้วย
เฮ้ย เหลี่ยมคนแก่ดูดิ
มึงเกือบแพ้
คนแก่อยู่ไหนอะคนแก่
No more.
แอม
มันเล่นปืนโกง คนดูมันดิ นี่ไม่นำนะมันนี่นะมันยิงผม
Together, we will
เอา
ก่อน
bury them under their transgressions.
เอาไงเป็น กันน่ะเอา
Spike planted.
แอม
ชักแวกอยู่ ขี้โกงมาเสียสมาธิไม่นะครับ
เอา เอาเอา
You are in our way.
ตกใจ กูตังหมดเลยตังหมดเกลี้ยงโอ้กลายเป็นยาโจก
เมื่อกี้พี่โอมทำอะไรอ่ะพี่
ยังเหลี่ยมไงยังเหลี่ยมเด็กเด็กน้อยอ่ะยังเหลี่ยม ไม่ได้ทำอะไรครับ กูอ่อนในมือ
เออโอเคพี่ เอว
They were not good enough.
ออกแล้วไม่เล่น
เอา
ว้าวแต่ละคนดูหนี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 
Phenomenal. We trained for this.
อ่ะโชคดีบาย
เอาเอาพี่พี่โอมพี่เอา
You're so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่บนของเธอ ฉันช่างโชคดีที่โลกนี้มีเธอทำให้ลืมเรื่องร้ายที่เจอ